สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว Feel with me <laughs> มาแบบนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันอีกแล้วครับ ก็รองเท้าใหม่ <laughs> กล่องแบบนี้อีกแล้วครับ Nike ครับวันนี้ เอาออกมาเลยละกันสองข้าง มันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ วันนี้ก็เรียกว่า ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาทำคลิปหรอกแต่ไหนๆก็ซื้อมาละ ก็เอามาอวดเพื่อนๆกันดีกว่า จากคู่ที่แล้ว ก็มาอยู่กับ ตัวนี้ครับ Nike Terminator High เพราะจริงๆคู่นี้จริงๆฟิวแอบเล็งมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ แล้วประจวบเหมาะกับว่าได้ราคาที่ไม่ได้แรงมากเลยครับ แล้วก็เป็น Lisa Blackpink หยิบเจ้าคู่นี้มาใส่ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นคู่แรกที่เขาเรียกว่าไงนะ เป็น Nike คู่แรกที่หยิบมาใส่หลังจากแบบเริ่มมีข่าวกับ Adidas อะไรเงี้ย แล้วก็มีน้องๆ New Jeans ใส่ใน เอ็ม วี Super Shy แต่เป็นสีแดงกับน้ำเงิน ตัวนี้ก็หนัง โอเคเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวราคา ถ้าราคาป้ายตอนนี้คือ ห้าพันสี่ร้อย ครับ
ห้าพันสี่
คู่นี้ราคาป้ายคือ ห้าพันสี่ร้อย และนี่และนี่ดู detail detail ตรงนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบโลโก้เหมือน Nike ยุคเก่าๆอ่ะอืม
เรโทรหน่อย
แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบ Nike ตะโกนแบบเนี่ยถ้าใครเบื่อแบบ
อ่า
พวก Dunk อะไรเงี้ยก็ feel ว่า
มันใกล้ๆกันเลยนะ
ใช่ไหมคล้ายๆป่ะ
คล้ายๆกัน
นี่เป็น Dunk Low ถ้าใครแบบชอบ feel นี้อยู่แต่ไม่อยากใส่ Dunk Low หรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วอะ Terminator ฮะ แล้วก็มันจะมี High มี Low อย่างเงี้ย ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ มันมีความคล้ายๆ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ออกมาปีใกล้ๆกัน หนึ่งเก้าแปด กว่าๆเนี่ยแหละ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe with me ไว้ด้วยครับ ฟิวจะเอาเจ้า Terminator High คู่นี้ไปใส่ outfit ยังไง หรือว่าแต่งตัวออกมายังไงก็ติดตามได้ใน with me ครับ หรือว่า ไอ จี ฟิวก็ได้ ไงวันนี้ก็ขอไปนอนกอดเจ้ารองเท้าคู่ใหม่คู่นี้ละ Peace บ๊ายบายครับผม